สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอส่องผลงานแข้งลิเวอร์พูลนะครับในยูโร สองพันยี่สิบ
Yeah!
ลิเวอร์พูลนะครับมีนักเตะถึง แปด คนจาก แปด ทีมชาตินะครับที่มาลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูฟอร์มของพวกเขาว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปฟังกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่คนแรกนะครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ทีมชาติอังกฤษ สำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับขึ้นเป็นเต็งหนึ่งของยูโรครั้งนี้ หลังจากผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับแบบไม่เสียประตูเลย ในขณะที่กัปตันทีมหงส์แดงนะครับได้ลงสนามเพียง สอง นัด และเป็นตัวสำรองทั้งหมด ต่อไปนะครับคนที่สอง เนโค วิลเลียม ทีมชาติเวลส์ สำหรับฟูลแบ็กดาวรุ่งนะครับได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงนะครับเกมที่ สาม ที่แพ้อิตาลีนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่ทีมชาติเวลส์นะครับยังจบรองแชมป์กลุ่ม เอ หลังจากนั้นนะครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย วิลเลียมได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองนะครับในเกมที่เดนมาร์กเคียเวลนะครับตกรอบ สี่ประตูต่อศูนย์ นักเตะคนที่สามนะครับเซอร์ดาน ชากิรี ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ สำหรับชากิรีนะครับลงสนามทั้งหมด สี่ นัด และโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นนะครับด้วยการยิง สอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์พร้อมทั้งพาทีมสวิตเซอร์แลนด์นะครับผ่านด่านฝรั่งเศสเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ด้วยการเอาชนะจุดโทษนะครับ ห้า ประตูต่อ สี่ นักเตะคนที่สี่นะครับดิโอโก้ โชต้า ทีมชาติโปรตุเกส สำหรับโชต้านะครับเป็นตัวหลักทางซ้ายนะครับของโปรตุเกส และมีส่วนช่วยให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยนะครับทำผลงาน หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์แต่สุดท้ายนะครับโดนเบลเยียมเขี่ยตกรอบ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์อย่างน่าเสียดาย นักเตะคนที่ห้านะครับ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ทีมชาติสกอตแลนด์ แบ็กซ้ายจากหงแดงนะครับเติมเกมลุกได้มากขึ้น เพราะสกอตแลนด์นะครับเล่นแผนหลังสาม แต่น่าเสียดายนะครับผลงานของเขาจบในอันดับบ๊วยของกลุ่ม ดี นะครับด้วยผลงานเสมอ หนึ่ง และแพ้ถึง สอง เกม นักเตะคนที่หกนะครับติอาโก้ อัลคันทาร่า ทีมชาติสเปน สำหรับทีมชาติสเปนนะครับผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้แล้ว แต่จอมทัพวัย สามสิบ ปีนะครับยังไม่มีบทบาทกับทีมมากนัก เพราะได้ลงสนามเพียงช่วงท้ายเกมนะครับในนัดที่เสมอกับสวีเดน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และนัดที่ชนะสโลวาเกียนะครับ ห้า ประตูต่อศูนย์ ต่อไปนะครับนักเตะคนที่เจ็ด โอซาน คาบัค ทีมชาติตุรกี สำหรับทีมชาติตุรกีนะครับแพ้ สาม นัดรวด มีศูนย์คะแนนในรอบแบ่งกลุ่ม โดยคาบักนะครับมีชื่ออยู่บนมานั่งสำรอง และไม่ได้ลงสนามเลยนะครับ หลังจากนี้เจ้าตัวจะหมดสัญญายืมตัวนะครับกับลิเวอร์พูลและจะกลับไปเล่นให้กับชาลเก้นะครับในซีซั่นหน้า และนักเตะคนสุดท้ายนะครับ จอร์จีนีโอ ไวจ์นัลดุม ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ สำหรับว่าที่นักเตะใหม่ของเปเชนะครับรับหน้าที่กัปตันทีมอัศวินสีส้มและลงสนามครบทุกนาทีพร้อมพาทีมนะครับชนะรวดโดยไวนาดุมนะครับทำได้สามประตูแต่ว่าในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับพวกเขาพลาดท่าแพ้ให้กับทีมชาติเช็ก สองประตูต่อศูนย์ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปตามระเบียบ
Yeah!
สุดท้ายนะครับคลิปนี้ถ้าหากชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ